เมื่อคำว่า สงสาร กลายเป็นเหตุผลของการนอกใจ นุ้ยจะให้อภัยได้ไหม คืนนี้วิวจะพาไปดูตอนที่คำโกหกของปุริม พังทุกอย่างลงในพริบตา นุ้ยผู้หญิงที่อดทนมาตลอด ต้องมารู้ความจริงจากปากปุริมเอง ว่าเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับจวงจันทร์จริง คำพูดที่เหมือนมีดเฉือนหัวใจ ปุริมบอกว่าเขาแค่ตอบแทนบุญคุณ ไม่ได้รักเธอ แต่นุ้ยกลับพูดทั้งน้ำตา ถ้านี่คือการแก้แค้นแม่ฉัน คุณก็ทำสำเร็จแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน ป้าทิมก็โผล่มาพร้อมข่าวร้าย แม่ของนุ้ยถูกจับเมาแล้วทะเลาะวิวาท ปุริมรีบพานุ้ยไปประกันตัว ทั้งที่ตัวเองก็ยังเจ็บปวด คืนนั้นเขาพาเธอไปกินข้าวเพื่อพูดคุยให้ใจเย็นลง แต่กลับกลายเป็นว่าความเงียบในมื้อเย็นนั้นทำให้ทั้งคู่เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น แต่ว่าความสงบไม่เคยอยู่นาน จวงจันทร์กลับเข้ามาพูดแทงใจดำ ทั้งเธอทั้งฉันต่างก็ถูกซื้อมาเหมือนกันไม่ใช่หรอ คำพูดนั้นทำให้นุ้ยแทบยืนไม่ไหว ความสัมพันธ์ของนุ้ยกับปุริมกำลังเริ่มต้นด้วยความเจ็บปวด และจบลงด้วยความไม่ไว้ใจ คืนนี้ทุกอารมณ์ของน้ำผึ้งขมจะขมจนถึงขั้วหัวใจ วิวเตือนเลยว่า ห้ามพลาดเด็ดขาด เมื่อคนที่บอกว่าสงสาร กลับทำให้เธอเจ็บที่สุด น้ำผึ้งขมคืนนี้เข้มจนลืมหายใจ ถ้าเป็นนุ้ย คุณจะให้อภัยไหม หรือเลือกเดินจากไปทั้งน้ำตา